ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่ก็ ก็เป็นประเด็นที่ถูกมาตั้งคำถามเหมือนกันนะกับคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
ก็คือประเด็นที่เมื่อวานนี้หลายคนคงทราบแล้วนะคะ
อือฮึ
การมี ข่าวแถลงออกมาจากราชทัณฑ์ใช่ไหมคะ เรื่องของการพักโทษให้กับคุณบุญทรง
ค่ะ
เตริยาภิรมย์นะคะ วันนี้ก็ พูดกันไปต่างๆนานานะคะ มีคนไปร้องด้วย วันนี้ไปร้องแล้วคุณอะไรนะ ค่ายปชปเขาอะ
อ๋อร้องว่าอะไรคะ
นักร้องของเขาอะก็ร้องประเด็นว่าไม่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ประเด็นการพักโทษให้กับคุณบุญทรงก็เตรียมจะฟ้องร้องไปที่คุณทวีสอดส่อง แต่วันนี้ก็มีคนไปถามคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนกันนะคะประเด็นการพักโทษ
อืม ค่ะ
ก็คือคุณ คุณแพทองธารเองเนี่ยก็บอกว่าท่านบุญทรงอ่ะเป็นผู้ต้องขัง คือมีความไปเชื่อมโยงว่าการพักโทษให้คุณบุญทรงเนี่ยเป็น step อ่ะเหมือนเป็น step ว่าอ่าพักโทษคุณบุญทรงแล้วเดี๋ยว step ต่อไปก็จะไหลไปที่คุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหม ก็ถามถามประเด็นนี้ คุณนายกก็บอกว่าท่านบุญทรงท่านเป็นผู้ต้องขังแต่ท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านยังไม่ได้เป็นนะไม่น่าจะเกี่ยวนะคะยังเป็นแค่ผู้ต้องหาแล้วสำหรับคุณยิ่งลักษณ์
อือฮึ
ซึ่งนายกก็บอกว่าจากการฟัง จากท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเมื่อเข้าเกณฑ์เขาก็ปล่อยแล้วก็ยังมีคนที่เข้าเกณฑ์อีกมากซึ่งเป็นเกณฑ์ของราชทัณฑ์แล้วก็กระทรวงยุติธรรมทราบดีจึงมองว่าไม่ได้เกี่ยวกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์อยู่แล้วมันคนละสถานการณ์กันนะคะ ก็เลยถามต่อไปเลยว่าเอาแล้วคุณอาแหละคุณยิ่งลักษณ์ได้ประสานมาหรือเปล่าว่าจะกลับเมืองไทยนะคะนายกก็บอกว่าไม่มีก็พูดคุยกันแบบปกติคุยกันเดิมๆเฉยๆไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้คนที่โดนหนัก
ค่ะ อือฮึ
คือคุณทวีที่ถูกตั้งคำถามเยอะอืม
ค่ะจริงๆ ครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีที่จะได้พูดถึงเรื่องนี้ คุณทวีก็พูดนะคะ ก็คือว่ามาอธิบายกฎหมายการพักโทษ คือถ้าใครคุ้นเคยกับเรื่อง อ่า ราชทัณฑ์เนี่ย จะรู้ว่าเนี้ยมันปกติจริงๆ คือกฎหมายการพักโทษเนี่ย เขาก็มีไว้เพื่อค่อยๆระบายนักโทษออกจากคุกนั่นแหละ
อืม
แล้วมันก็จะมีเกณฑ์ชัดเจนนะคะ เช่นโทษประเภทไหนนะคะ ที่ต้องติดหนึ่งในสาม แล้วก็เริ่มขอพักโทษได้ หรือว่าโทษประเภทไหนติดสองในสาม แล้วขอพักโทษได้ คราวนี้ก่อนมันจะมาถึงหนึ่งในสามหรือสองในสาม ในวันสุดท้ายของเขาเนี่ย ราชทัณฑ์เขาจะมีการอภัยโทษเป็นระยะระยะตามวาระโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะ
อืม
อ่า วาระ อ่า อย่างที่ชัดๆเลยเนี่ยก็คือวันเฉลิม ในทุกๆวันเฉลิมเนี่ยนอกจากจะมีการอภัยโทษในลักษณะปล่อยนักโทษให้เราเห็นแล้วเนี่ย
อ่า
ในล็อตเดียวกันนั้นเนี่ยก็จะมีการลดโทษออกมาตามสัดส่วน
อืม
แล้วการลดโทษนั้นก็จะมีเกณฑ์แบบต้องเป็นนักโทษ อ่า ความประพฤติดีอะไรอย่างเงี้ย ติดมาเท่าไหร่แล้วจะได้ลดเป็นส่วน เป็นส่วน เป็นส่วน
อืม
ค่อยๆลด ค่อยๆลดไป จนกระทั่ง ถึงจุดที่โทษเขาต่ำมากแล้ว และโทษที่เหลือต่ำนั้นน่ะเขารับมาถึงสองในสามแล้วในเคสของคุณบุญทรงเนี่ยมันก็จะถึงเกณฑ์ให้พักโทษได้
อืม คือคุณบุญทรงนี่ได้รับการเรียกว่าอภัยโทษลดมาสี่ครั้งแล้วนะ
ใช่ ซึ่งเป็นสี่ครั้งตามล็อตที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันของราชทัณฑ์
อืม อ่าฮะ
คือถ้าคนสงสัยว่าเคสเนี้ยมันเลือกปฏิบัติหรือเปล่านะคะ โบยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่น่าจะทำให้สิ้นสงสัย เคสของคุณสนธิลิ้มทองกุล
อืม
คุณสนธิเนี่ยได้รับโทษจำคุก ยี่สิบ ปี โดยพิพากษาโดยศาลฎีกา
อืม
ถ้าจำกันได้เป็นคดีทำเอกสารเท็จลวงผู้ถือหุ้น และนักลงทุนในตอนนั้น
อืม
แล้วเขาติดจริงเนี่ยสามปีหนึ่งเดือน
ประเด็นอะไรประเด็นกรุงไทยปะ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอกสารการประชุมของบริษัทที่เกี่ยวที่ที่โยงกับเรื่องเงินกู้
อ่า อ่าฮะ ใช่
แต่ไม่เป็นไรคดีนี้มันจบเรียบร้อยไปนานละ
กู้กรุงไทย อ่าฮะ
แต่ว่าเขาติดคุกเนี่ยสามปีหนึ่งเดือน แล้วก็ได้รับการปล่อยตัว
อืม
ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ก็จะเห็นว่าปกติ เช่นเดียวกับเคสของคุณบุญทรงนี่เท่าไหร่นะคะ เขาได้รับโทษสี่สิบสอง
สี่สิบกว่าปีนะ
ปี แล้วเขาก็ติด
อ่าลดเหลือ
เจ็ด ปี หกเดือน
ใช
คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลย
่
แล้วมันก็เป็นแบบนี้ค่ะกับทุกๆเคส
อืม
ที่ที่ไปสุดที่การพักโทษ แล้วการพักโทษเนี่ยมันไม่ใช่เอ่อมันไม่ใช่ว่าแบบหมดโทษในวันนั้น การพักโทษคือโทษเนี่ยยังนับต่อเพียงแต่ว่าพักก็คือให้ออกไปได้ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการใช้สถานที่คุมขังพิเศษอะไร
อืม
ก็คือออกไปก็เป็นอิสระเพียงแต่มีเงื่อนไขว่าถ้าจะเดินทางไปไหนเนี่ยต้องแจ้ง แล้วก็ไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้
อืม ก็คือหลังจากตอนนั้นลดโทษเหลือสิบปีก็รับโทษไปแล้วเนี่ยเจ็ดปีหกเดือนก็เท่ากับว่าตอนเนี้ยเหลืออีก
ใช่ก็คือเข้าเกณฑ์สองในสามถูกไหมคะ
อ่า ก็เหลืออีกสามปี
พอสองในสามก็แปลว่าช่วงเวลาที่เหลือก็คือได้พักโทษก็แปลว่าได้อยู่ข้างนอก
อืม
แต่ถ้ามีการทำผิดเงื่อนไขอะไรก็สามารถที่จะถูกนำตัวกลับเข้าไปได้อีก
อ่า
อืม แต่ที่สุดแล้วเรื่องนี้สิ่งที่มันควรพูดจริงๆก็คือว่ามันเป็นทำไมราชทัณฑ์ถึงทำแบบนี้อ่ะทำไมราชทัณฑ์ถึงมีกฎหมายพักโทษ
อืม
ก็เพราะว่าราชทัณฑ์ในยุคใหม่ทั่วโลกเนี่ยเขาเขาตั้งอยู่บนหลักการที่ว่าให้คืนคนดีสู่สังคมให้โอกาสคน
อืม แล้วมันเป็นการระบาย
เขาจะไม่เน้น ใช่
พื้นที่ของคุกด้วยอ่ะถ้าพูดตรงๆแล้วอ่ะ
อันนั้นโดยเฉพาะสำหรับเมืองไทยนะ เมืองไทยมีนักโทษล้นคุกอยู่ประมาณสามเท่า
เออ เยอะมาก
เออเพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของความจำเป็น
อืม
แต่ถ้าในเรื่องของหลักการก็คือแบบนี้ แล้วเขาพบว่าเมื่อพักโทษโดยมีเงื่อนไข แล้วก็มีการฟื้นฟูอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้คนอ่ะกลับเข้าทำผิดซ้ำกลับเข้าคุกเนี่ยน้อยลงมากๆอ่ะอันนี้คือหลักการโดยทั่วไปค่ะ
อืม อืมอืม
แต่คดีแต่ละประเภทก็จะมี
อ๋อ
สิทธิ์ต่างกัน ค่ะ
อ่า